สวัสดีครับ ผมชื่ออานนท์ คงตระกูลนะครับ เจ้าของร้านอัญญาเพลสที่ศาลายา ถ้าพูดถึงร้านอัญญาเพลสที่นี่แล้วอ่ะ ก็อยากให้นึกถึงอาหารฝรั่งที่อร่อยเหมือนสุขุมวิทอาหารไทยที่ทานง่าย และทั้งครอบครัวทานได้ที่เดียวกันครับ ชื่ออัญญาเพลสก็คือตอนที่ตั้งชื่อเนี่ยครับ คือที่ร้านเนี่ยจะทำทั้งอาหารฝรั่งและอาหารไทย ทีนี้ก็เลยคิดว่าจะเป็นชื่ออะไรดีที่ว่าสามารถสื่อได้ทั้งสองอย่าง ถ้าเกิดจะชื่อไทยเกินไปก็กลัวคนจะเหมือนกับว่าเป็นแบบสวนอาหารอะไรอย่างเงี้ย ส่วนถ้าจะเป็นฝรั่งเลยก็เดี๋ยวคนก็จะคิดว่าโอ้นี่เป็นอาหารฝรั่งเลยกินยากอย่างงู้นอย่างนี้ก็เลยคิดว่าหาคำที่อยู่ตรงกลางก็คือเป็นอัญญา ที่ร้านจุดเด่นคือถ้าพูดถึงอาหารฝรั่งนะครับ ก็คือจะเป็นฝรั่งที่ถูกต้อง นะครับ คือเหมือนกับว่าทานแบบนี้ได้ที่สุขุมวิทเลยนี่ผมเอามาอยู่ข้างนอกเนี่ยก็คือว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่เอามาก็คือว่าราคาก็คือจะเป็นราคาที่เรียกว่า ทานได้ทุกวัน นะครับ ส่วนอาหารไทยก็จะเป็นไทย มีค่อนข้างครบทุกอย่างนะครับ มีรสจัดบ้างแต่บางอย่างก็อาจจะนุ่มๆหน่อยรสชาตินุ่มๆ สเต็กหมูสเปนก็จะเป็นทำวิธีแบบเหมือนตอนที่ไปทานคุณพ่อไปทานที่สเปนแล้วก็คืออยากได้หมูที่เหมือนกับว่าไม่ใช่เป็นซอสครีมที่บางคนอาจจะไม่ชอบ ก็คือจะเป็นทอดกับกระเทียมนะครับแล้วก็พริกแห้งก็คือจะให้มีเผ็ดนิดหน่อยสไตล์ที่คนไทยชอบเฟตตูชินี่ Cabonara ของที่นี่ก็คือจะทำถูกต้องตามสูตรเลยเราใส่ไข่แดงจริงๆเลยนะครับก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทานบ่อยแล้วก็ที่ค้าสั่งเยอะน้ำพริกคุณยายนี่เป็น ของคุณยายแต่ไม่ใช่คุณยายผมเป็นคุณยายของลูกสาวเป็นน้ำพริกที่ขายดีมากๆลูกค้าบางทีจะโทรมาจองว่าวันนี้จะมาทานนะช่วยจองน้ำพริกคุณยายด้วยเพราะว่าเราจะตำใหม่ทุกวัน ตัวนี้ก็จะเป็นอีกเมนูที่หากินยากนิดนึงนะครับก๋วยเตี๋ยว Shanghai จะผัดแบบโบราณนะครับซึ่งอันนี้มันดีอยู่แล้วเราก็จะไม่เปลี่ยนอะไรมันเลยก็คือว่าแค่เอากลับมาให้คนได้ทานกัน ก็อยากให้มาลองชิมอัญญานะครับว่าเป็นเหมือนว่ายกร้านในสุขุมวิทหรือทองหล่อเอามาไว้ที่ศาลายานะครับอาหารก็ ตั้งใจทำเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบและวิธีการทำยังไงก็ขอให้มาลองชิมครับ